อ่านแจกรูปคำสระเอ เอ อ่านว่า เอ อ่านแจกรูป เก อ่านว่า กอเอเก เจ อ่านว่า จอเอเจ เด อ่านว่า ดอเอเด เต อ่านว่า ตอเอเต เด อ่านว่า ดอเอเด เต อ่านว่า ตอเอเต เบ อ่านว่า บอเอเบ เป อ่านว่า ปอเอเป เอ อ่านว่า อเอเอ อ่านเป็นคำ เก เจ เด เต เบ เป เอ อาเก เปตา ตีเบ ปูเต จือดู อูเอ เจดี ปีเก บูเด ตือเก